อย่าเจอผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ฟังผมให้จบก่อนครับ ผมมีเรื่องดีๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ เชื่อผมครับ ดีแน่นอน ระดับการตัดสินใจมีทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งก็คือการตัดสินใจเรียนรู้ เมื่อเราต้องการนะครับที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับ เราต้องตัดสินใจระดับแรกก่อนเลยเสมอนะครับ ก็คือเริ่มเรียนรู้ก่อนครับ เรียนรู้แบบไหนครับ เรียนรู้จริงจังบ้าคลั่งครับ และนั่นแหละครับ คนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะทำกัน การตัดสินใจระดับที่สองนะครับ ก็คือการตัดสินใจลงมือทำครับ หลังจากที่เรียนรู้แล้วนะครับ เราต้องลงมือทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจครับ ลงมือทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจและต้องถูกต้องด้วยนะครับ และมันถูกต้องแน่ๆ เพราะเราเรียนรู้มาแล้วนะครับ นี่คือการตัดสินใจระดับที่สองครับ ส่วนการตัดสินใจระดับที่สามเนี่ยนะครับ ยากที่สุดเลยคือตัดสินใจประสบความสำเร็จครับ และนี่คือการตัดสินใจสามระดับครับ ที่จะทำให้คุณนะครับ ทุกๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับ จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่อ่านะครับ มีแต่นะครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะอ่านะครับ ใครอยากประสบความสำเร็จทำตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง ตัดสินใจเรียนรู้ก่อน เราอยากสำเร็จเรื่องอะไร เราก็ไปเรียนรู้เรื่องนั้นๆ เหมือนง่ายใช่ไหมครับ พอเรียนรู้เสร็จแล้วเราก็ลงมือทำเลยสำเร็จแน่นอน เรามีความรู้แล้ว เราลงมือทำแล้ว เราไปจะประสบความสำเร็จแน่นอน อ่ะ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ การตัดสินใจประสบความสำเร็จนะครับ มันไม่มีอะไรง่ายเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะความรู้การลงมือทำและการประสบความสำเร็จเนี่ย มันประกอบไปด้วยองค์ประกอบอื่นด้วยครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่แค่เราเรียนเราทำแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้ครับ มันมีองค์ประกอบอื่นๆประกอบด้วยนะ อย่างเช่น อ่านะครับ อย่างเช่น ดินฟ้าอากาศ อ่านะครับ นี่คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ ดินฟ้าอากาศสภาวะเศรษฐกิจ อ่า โรคระบาดนะครับ นี่ครับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ เราอย่าลืมว่าการที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันมีองค์ประกอบที่มีความหลากหลาย และแน่นอนครับ มันไม่ได้จบแค่นั้นนะ มันยังมีคำว่าวินัยอีกนะครับ เราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องมีวินัยนะครับและแน่ๆเลยการเป็น content creator นะครับท่านต้องมีวินัยสิ่งที่ผมรู้สิ่งที่ผมเจอและผมตัดสินใจเข้ามาในวงการการเป็น content creator เพราะผมรู้ว่าถ้าเรามีวินัยเราเรียนรู้มากพอเราลงมือทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเราประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแต่ท่านต้องตัดสินใจประสบความสำเร็จก่อนครับ คลิปนี้ฝากไว้นะครับให้เป็นแนวคิดสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะจุดเริ่มต้นของเราต้องเริ่มจากการเรียนรู้ก่อนครับฟังคลิปเพื่อนให้จบนะครับ เลื่อนฟีดผ่านเจอเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านครับดูให้จบครับไม่ว่ามันจะสั้นไม่ว่ามันจะยาวนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นความรู้ที่ท่านต้องการอยู่ก็ได้ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ